นี่น่าจะเป็นเครื่องนวดที่เล็กกระทัดรัดพกพาง่ายที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยใช้มาเลยนะครับ กับ Philips Massage Gun ปืนนวดคลายกล้ามเนื้อรุ่น PPM เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์ BankBlue นะครับ เวลาที่ผมออกไปถ่ายทำคอนเทนต์ต่างๆ ข้างนอกเนี่ย ผมต้องสะพายพกกล้องไปหลายตัวนะครับ ไหนจะท่าทางการถ่ายของผมเนี่ยต้องก้มๆเงยๆลุกขึ้นนั่ง ยืดตัว หดตัวกลับมาเนี่ยปวดตัวปวดไหล่ปวดหลังปวดกล้ามเนื้อไปหมดเลยนะครับ บางคนก็อาจจะไปพึ่งพาร้านนวดกันบ้างใช่ไหมแต่ถ้าเรามีเครื่องนวดไว้นวดที่บ้านได้เอง หรือพาออกไปไหนได้เนี่ยจะสะดวกกว่าไหมนะครับ แล้ว Philips Massage Gun ปืนนวดคลายกล้ามเนื้อรุ่น PPM เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้เนี่ยจะมีดีอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับ ก็ฝากกด subscribe ช่อง BankBlue ของเราสองคนไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วกลับชมกันเลยครับ เมื่อเราแกะกล่อง Philips รุ่น PPM เจ็ดห้าศูนย์ ออกมานะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องของเขานะครับ ก็จะมีกระเป๋าพกพาไว้ให้ใส่อุปกรณ์ได้ครบทุกชิ้นที่ดูsporty มากๆนะครับ ช่วยให้เราพาปืนนวดไปยิมเนี่ยที่ทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ วัสดุดูมีความแข็งแรงทนทานนะครับ ป้องกันการกระแทกได้ เมื่อเราเปิดซิปออกมาด้านในนะครับ ก็จะมีใบรับรองคู่มือการใช้งานสายชาร์จ ยู เอส บี Type A นะครับ ไปถึง Type C นะ ถัดมาก็จะเป็นเครื่องปืนนวดนะครับ พร้อมติดตั้งหัวนวดแบบไทเทเนียมแบบแบนให้เราพร้อมใช้งานตั้งแต่แกะกล่องได้เลยนะครับ และบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ จะบุด้วยผ้ากำมะหยี่นุ่มมือกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็มีหัวนวดให้เราเปลี่ยนใช้งานได้ถึงอีก หก แบบเลยทีเดียวนะครับ ที่ผมจะพูดถึงในลำดับถัดไปด้วยนะครับ เรามาดูดีไซน์รูปทรงของเครื่องนวดตัวนี้กันบ้างนะครับ มีความกระทัดรัดใช่ไหมขนาดกำลังเท่าฝ่ามือผมเลยนะครับ ไม่ใหญ่ตะโกนแบบที่เราเห็นทั่ว ๆ ไปนะครับ จับถนัดมือนะครับ body ทั้งตัวของเขาเนี่ยเป็นโลหะอลูมิเนียมอลลอยนะครับ สีเป็นแบบสีเทาไทเทเนียมนะครับ ผิวสัมผัสเนี่ยคือรอบตัวดีมาก ดูพรีเมียมนะครับ ทั้งบริเวณ matte ทางด้านบนทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ตรง glossy ทางด้านล่างเนี่ยดูแข็งแรงทนทานนะครับ และน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมือจนเกินไปนะครับกำลังพอดีพอดีเลยเพียง สามร้อยสิบเจ็ด กรัมเท่านั้นเอง ก่อนที่เราจะไปใช้งานนวดกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักหัวนวดทั้ง หก หัวกันก่อนนะครับ หัวนวดตัวแรกที่เขาติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานตั้งแต่ unbox ออกมาเลยนะครับ คือหัวนวดไทเทเนียมแบบแบนแบบนี้เลยนะ ที่ทำมาจากวัสดุไทเทเนียมเพื่อความแข็งแรงนะครับ ช่วยการผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเราหลังออกกำลังกายมาได้นะ หรือใครชอบใช้นวดน้ำมันควบคู่ไปด้วยเนี่ย ตัวนี้ก็จะเหมาะให้ feel เหมือนอยู่ที่สปาได้เลยนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นหัวนวดตัวที่สองนะครับ เป็นหัวลูกยางนะ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นพลาสติกนะ แต่จริงๆเป็นยางนะครับ เป็นวัสดุพิเศษสำหรับอุปกรณ์กีฬาอีกด้วยนะ ซึ่งเป็นยางทั้งหัวแบบนี้เลยนะครับ ยกเว้นตรงเชื่อมต่อตัวเครื่องเนี่ยยังคงเป็นพลาสติกแข็งแรงอยู่นะครับ เหมาะกับการนวดผ่อนคลายทุกวัน ชิลๆให้ความรู้สึกที่ไม่ได้หนักจนเกินไปอะตัวหัวยางแบบนี้ก็ไม่ดูดซับเหงื่อไม่มีกลิ่นด้วยนะครับ และวัสดุที่เขาเลือกมานะครับยังใช้เป็นแบบเป็นมิตรต่อผิวเราอีกด้วยนะ ซึ่งหัวนวดทั้งสองแบบแรกนี้นะครับ ก็จะเป็นเกรดโปรอีกด้วยนะครับ ที่ผ่านการวิจัยเกี่ยวกับความต้องการการดูแลของผู้ใช้ชาวเอเชียอย่างเราๆ เพื่อปรับแต่งให้หัวนวดทั้งสองแบบอะมอบความสบายแล้วก็ผ่อนคลายที่อัปเกรดขึ้นได้อย่างแตกต่างกันอีกด้วยนะ ต่อไปเรามาดูหัวนวดแบบที่ สาม กันบ้างนะครับ เป็นหัวโค้งโค้งแบบนี้เลยนะ เป็นหัวนวดที่ทำมาจากพลาสติกแข็งแรงนะครับ ขึ้นรูปเป็นหัวโค้งแบบนี้เพราะมีหัวเล็กๆ สี่ จุดสัมผัสนะครับ เพื่อตอบโจทย์การใช้งานนวดบริเวณกว้างของเราได้นะครับ หัวนวดแบบที่สี่นะครับจะเป็นแบบหัวลิ่มแบบนี้นะครับ จะเหมาะกับบริเวณกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับ เอาไว้นวดกระชับสัดส่วนของเราได้ครับ ถัดมาเรามาดูหัวนวดแบบหัวแหลมกันบ้างนะครับ เป็นหัวนวดที่จะช่วยนวดกล้ามเนื้อชั้นลึกนะครับ เจาะเน้นเฉพาะจุดที่เราต้องการ และบรรเทาอาการปวดได้อย่างรวดเร็วได้นะครับ และหัวนวดที่หกนะครับ หัวนวดตัวสุดท้ายเนี่ยให้มาคือเป็นรูปตัว U แบบนี้เลยนะครับ หัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับเวลาที่เราปวดจุดตรงนั้นมากๆนะครับ จะช่วยนวดเฉพาะจุดได้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับก็เลือกหัวนวดให้เหมาะสมกับความต้องการนวดส่วนบุคคลกันได้นะครับ และเมื่อเราเลือกหัวตามการใช้งานได้แล้วเนี่ยวิธีใช้งานของเขานะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ให้เราถอดหัวเดิมที่ติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ออกโดยการดึงออกมาได้เลยแบบนี้ง่าย ๆนะครับ และเราก็เลือกหัวนวดที่เราต้องการที่จะใช้เนี่ยมาสวมกลับเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปให้สุดนะครับ แบบนี้ปึ๊บจากนั้นนะครับให้เรากดบริเวณปุ่มทางด้านบนตรงนี้นะครับ ค้างไว้ สอง วินาทีนะครับ เครื่องก็จะทำงานด้วยระบบขับเคลื่อนโลหะแบบ super dynamic แบบนี้ทันทีเลยนะ จากตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีไฟตรงบริเวณตรงปุ่มทางด้านบนนี้นะครับ จะมีไฟสถานะ สอง แบบด้วยกันนะครับ คือแบบที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวบอกระดับการนวดที่เวลาเราเปิดเครื่องหรือสลับโหมดระดับไฟเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ และไฟจะวนครบรอบวงกลมให้เราเห็นสถานะได้นะครับ อย่างระดับหนึ่งนะครับก็คือระดับแรกที่ผมเปิดเครื่องขึ้นมาแบบนี้นี่แหละครับ ไฟสีขาวจะแสดงขึ้นมาตรงกลางด้านบนแบบนี้นะครับ เวลาที่เรากดปุ่มด้านบนสลับโหมดตรงระดับเนี่ยหรือเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ โหมดนี้จะเป็นการนวดเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยตื่นตัวในช่วงที่เราตื่นขึ้นมาได้นะครับ ความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ถัดมานะครับเลเวลสองนะครับ กดอีกหนึ่งที ไฟสีขาวนะครับ จะแสดงขึ้นมาเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ด้านมุมขวาบนนะครับ ความเร็วของการนวดของเขานะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ระดับนี้นะครับจะเหมาะกับการขับไล่ความเมื่อยล้าต่างๆของเรา แต่ว่าโหมดนี้มันช่วยขับไล่ความขี้เกียจได้ไหมนะ ต่อไปนะครับระดับที่สามนะครับไฟสถานะนะครับทางด้านขวาล่างจะโผล่ขึ้นมานะครับถ้าเรากดเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อคลายการกดเบียดของกล้ามเนื้อของเรานะครับความเร็วของเขาจะเพิ่มขึ้นเป็นระดับ สองพันสองร้อย รอบต่อนาทีแล้วนะครับถัดมาจะเป็นระดับสี่แล้วนะครับจะเป็นเลเวลที่เหมาะสำหรับบรรเทาอาการปวดของร่างกายได้ สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับตอนกดเปลี่ยนเนี่ยไฟโหมดก็จะแสดงเป็นสีขาวที่มุมด้านซ้ายล่างนะครับและระดับสุดท้ายนะครับเลเวลห้าเลเวลสูงสุดนะครับไฟสถานะจะเป็นสีขาวที่มีรอบวงกลมและแสดงรอบแล้วนะครับที่มีความเร็วรอบเนี่ยในการนวดสูงสุดถึง สามพันสองร้อย รอบต่อนาทีเลยทีเดียวนะ ดูดิ โอ้โห จะเหมาะกับการปั้นรูปร่างกล้ามเนื้อต่างๆของเราได้นะครับ และหากเรากดปุ่มโหมดอีกทีนึงนะครับ ตัวเครื่องก็จะปิดหยุดระบบทำงานทันทีนะครับ ซึ่งหากเรานวดอยู่ระดับใดระดับหนึ่งแล้วก็ตามเนี่ยอยากหยุดนวดแล้วนะครับ ก็สามารถกดที่ปุ่มทางด้านบนนี้ค้างไว้ สอง วินาทีเนี่ย เครื่องก็จะปิดการทำงานลงทันทีได้เช่นกันนะครับ เราไม่ต้องกดไล่ระดับไปแบบนี้ก็ได้นะครับ นอกจากทั้ง ห้า โหมดนี้แล้วนะครับ ที่ช่วยให้เรานวดบรรเทาอาการปวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อจุดต่างๆของเราได้แล้วใช่ไหมแต่เราอาจจะยังรู้สึกไม่ถึงจุดไม่ถึงเส้น เรายังสามารถออกแรงกดเพื่อควบคุมการนวดของเราได้ด้วยตัวเองได้นะ แล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะแบบที่สองมานะครับ คือไฟที่คงที่แบบนี้เนี่ยระหว่างนวดนะครับ เพื่อบอกสถานะของแรงกดได้นะครับ เพราะในปืนนวดคลายกล้ามเนื้อของ Philips Massage Gun รุ่น PPM เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับ จะมีระบบ Pressure Feedback นะครับ ที่รองรับการกดได้ถึง สี่ ระดับอีกด้วยนะ โดยหากสังเกตนะครับ ถ้าเราไม่ได้ออกแรงกดแบบนี้นะครับ ไฟสถานะรอบปุ่มเนี่ยจะแสดงเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าแบบนี้นะครับ เพราะจะเป็นระดับของแรงกดอยู่ที่ ศูนย์ถึงหนึ่ง กิโลกรัมนะครับ เนี่ยถ้าผมวางไว้แบบนี้มันก็จะเป็นสีฟ้าอยู่นะครับ เพราะผมไม่ได้ออกแรงกดอะไรเลย หากเราเพิ่มออกแรงกดเข้าไปนะครับ ไฟสถานะก็จะเปลี่ยนไปตามแรงที่เรากดไปได้ด้วยนะ สีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นที่เราไม่ได้ออกกดอะไรใช่ไหมแสงสีเขียวนะครับ ก็จะโผล่มาตอนที่เราออกแรงกดไปสักแบบระยะประมาณ หนึ่งถึงสาม กิโลกรัมนะครับ และถัดมานะครับก็จะเป็นไฟแสงสีเหลืองนะครับ ก็จะอยู่ที่ระดับประมาณ สามถึงห้า กิโลนะครับ ถ้าเราออกแรงกดนะครับ และแสงสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแสงสีส้ม ก็คือถ้าเราออกแรงกดเกินกว่า ห้า กิโลกรัมนะครับ และสำหรับแบตเตอรี่ในตัวของเขานะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ จะสามารถใช้งานได้ ห้าถึงหก ชั่วโมงเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับโหมดระดับที่เราเลือกใช้งานด้วยนะครับ และเวลาที่เราชาร์จไฟผ่านพอร์ต ยู เอส บี ทางด้านล่างของตัวเครื่องนี้นะครับ จะใช้เวลาชาร์จเต็มอยู่ที่ สาม ชั่วโมงนะครับ และไม่สามารถเสียบชาร์จไปใช้งานไปได้ด้วยนะ หลังจากที่ผมได้ลองใช้มาเนี่ยจะบอกว่าผมไม่เคยใช้ปืนนวดแบบไหนมาก่อนเลยนะจริงๆ แต่ตอนแรกที่จับเลยอ่ะคือชอบผิวสัมผัสของตัว body ของเขาอ่ะ ถือจับเล็กกระทัดรัดนะครับ ถนัดมือไม่เทอะทะแบบตัวใหญ่ตะโกนหัวกลมๆที่แบบ เราทุกๆคนอาจจะเคยเห็นนะครับ มีน้ำหนักเบาไม่ต้องเมื่อยมือประคองกดจุดมากด้วยอ่ะ เพราะจริงๆนะ ผมเป็นคนนวดไง นวดให้ตัวเองไม่ใช่นะครับ นวดให้บูเขานะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีไฟบอกสถานะต่างๆ ที่เราสังเกตได้ง่ายอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าแบบบางทีเราใช้ปืนนวดให้บูอยู่แบบนี้นะครับ แล้วเราออกแรงกดเยอะไปหรือเปล่าก็จะรู้ได้นะครับ แล้วก็หัวนวดนะครับที่มีให้เลือกใช้ได้แบบครอบคลุมการใช้งานนวดได้ตั้งแต่แบบเฉพาะจุดมากๆนะครับ ไปถึงกว้างพอที่จะคุมทั้งบ่าได้นะครับ หรือเลือกได้ว่าจะใช้หัวนวดแบบผ่อนคลาย หรือนวดแบบเน้นๆเข้มข้นก็จัดได้หมดเลยนะครับ และหัวนวดส่วนตัวที่ผมและบูชอบเลยนะครับ ก็คือหัวแบบแหลมแบบนี้นะครับ มันเหมือนเราได้เน้นเฉพาะจุดที่เราต้องการได้เลยอะซึ่งมันช่วยผ่อนคลายเส้นที่ตึงหลังบ่าไหล่ของพวกเราหลังจากการนั่งทำงานมาเป็นเวลานานได้ดีเลยนะครับสำหรับข้อสังเกตนะครับ หากใครชอบการนวดแบบบีบนวดคลึงเหมือนมีมือมาจับแบบนี้เลยจริงๆนะครับ อาจจะไม่สบายตัวกับการนวดที่เป็นลักษณะการกดจุดแบบนี้นะครับ อาจจะทำให้รู้สึกแรงเกินไป และก็อาจจะไม่ถูกใจได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องเสียงที่เพื่อนๆได้ยินไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะแตกต่างกับการนวดที่เรานวดด้วยเก้าอี้เนาะ เพราะนั่นจะเป็นการค่อยๆนวดไปตามแต่ละส่วนของร่างกาย แต่ปืนนวดแบบนี้นะครับ เวลาใช้งานเนี่ยก็จะมีเสียงรบกวนคนรอบข้าง หรือตัวเราเอง เวลาที่อยากนวดไปดูซีรีส์ไปอะไรแบบนี้เนี่ยก็จะรบกวนเวลาที่เราอยากพักผ่อนแบบนี้ได้นะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าเวลาที่เราอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วจุดที่ปวดเมื่อยเนี่ยอยู่บริเวณหลังปีกสะบักที่ที่ยากที่จะเอื้อมถึงอาจจะลำบากได้นะครับ ต้องมีคนช่วยนวดให้อยู่ดี แล้วจุดที่ยากจะเอื้อมถึงก็คือจุดที่บูเขานวดคนเดียวไม่ถึงนี่แหละครับ <laughs> และที่สำคัญนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้เครื่องนวดนี้นะครับ กับใครที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะครับ มีภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานนะครับ ใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจนะครับ เป็นโรคลมบ้าหมูหรือไมเกรนนะครับ แม้กระทั่งหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน กระดูกสันหลังคดนะครับ หรือผ่านการผ่าตัดมาเร็วๆนี้เนี่ย หรือหากใครที่อยากใช้ตัวเครื่องนวดแบบนี้นะครับ มีความกังวลกับโรคประจำตัวตัวเองนะครับ ผมก็อยากที่จะแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนใช้งานจะดีที่สุดนะครับสำหรับ Philips Massage Gun ปืนนวดคลายกล้ามเนื้อรุ่น PPM เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สาม ใบเทา พร้อมรับประกัน สอง ปีนะครับ แต่เขาจะมีโปรโมชั่นเด็ดนะครับ ลดราคาอยู่เรื่อยๆอีกด้วยนะ ใครที่สนใจนะครับ ผมติดตะกร้าหน้าคลิปซ้ายล่างไว้ให้แล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ที่กำลังมองหาตัวช่วยนวดผ่อนคลายบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายของเราได้นะครับ ยังไงก็กดติดตามช่อง BankBlue ของเราสองคนไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วเราจะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ